สวัสดีค่ะ ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านจ้า ชีวิตของคนเรานะคะ เกิดมายากดีมีจน ยังไงเราก็เป็นคนดีได้ สามารถเป็นคนดีได้นะคะ ถ้าเราลดติ ลงมั่ง แล้วก็ยอมพังความคนอื่น คนหมู่มาก ที่สอนเราสั่งสอนเรานะคะ บางท่านพ่อแม่ยากจนชาวไร่ชาวนา เพิ่นก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า บางท่านบ่ได้ส่งฮอดลูกเรียน ได้ตามมีตามเกิด กินหากินตามธรรมชาติได้ร่ำได้เรียนมั่งไม่ได้เรียนมั่ง เพิ่นก็ยังลูกของเพิ่นก็ยังได้เป็นคนดีได้ คนเราอ่ะถ้าผิดพลาดยังไงเรารู้สึกว่าโอ้ยเราผิดแล้วจุดนี้ เราก็ต้องแก้ไขให้ไวเลยนะคะ เราไม่ต้องรอให้นาน นานไปเดี๋ยวมันจะสาย เราจะแก้ไขเราไม่ต้องแก้ไขตอนที่ปลายเหตุมันไม่ถูกต้อง อันความผิดพลาดนี่มันมีกับทุกคนมันต้องมีทางแก้มีทางออก มันมีทางที่ให้เราแก้ค่ะ เราก็ต้องไปแก้ที่ตรงที่เชือกมันขอดนะคะทุกคน ตรงใดที่มันขอดขอดนานแล้วนั่นแหละ เราก็ต้องนำไปนำไปแก้ตรงที่มันขอดแล้ว เราก็ต้องปล่อย ถ้าเราแก้ปลายเหตุมันก็ไม่ถูกต้อง มันก็ไม่กระจ่างจักทีนะมันก็แก้ไม่ได้แล้วมันก็ยุ่งเหยิงไปหมด อีลุงพุงพังไปหมด ถ้าเรานำไปแก้ที่จุดเหตุหรือต้นต้นเหตุ มันก็จะง่ายมันก็จะไวนั่นแหละมันมีกับทุกคน แต่ปัญหาแต่ว่าเราจะทำถูกต้องไหมเราจะเป็นคนดีไหมเหมือนผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนเนาะที่คอยช่วยเหลือมา อย่าไปลืมเพิ่นบางทีเพิ่นก็นิ่งเฉยไม่ใช่ว่าเพิ่นว่าเฉยไม่ใช่ว่าเพิ่นโง่ไม่ใช่โง่แต่บางท่านเพิ่นก็สิลองใจเราก็เป็นได้ให้เราคิดให้เราอ่านให้เราไตร่ตรองนั่นแหละเราต้องควรไปแก้ไขจุดนั้นผู้ใหญ่ใจดีก็ใจดีกับทุกคู่ทุกคนเนาะจงเก็บไว้ในใจ ขอโทษหลายๆเด้อลูกหลาน ถ้าพูดไม่เข้าหูยังไงก็ขอโทษขออภัย ย่าก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ ย่าก็บ่ได้ร่ำได้เรียน ก็ ขอโทษหลายๆจ้า คนเราถ้ามันอันนั้นเราก็ บ่ต้องไปดื้อไปดึงนะคะ ทุกคนลดทิฐิลงมา ไม่แล้วโอ้ยเราสิเอาแพ้เอาชนะ มันไม่ใช่ค่ะ ทุกคน เราสมมุติเราเอาชนะไปแล้ว คนชนะอยู่อยู่ไสล่ะคะทุกคน คนชนะคือไปโรงพัก <laughs> คนที่แพ้ล่ะอยู่โรงพยาบาล อันนั้นไม่ถูกต้อง อ่อนได้เราก็อ่อน ยอมได้เราก็ยอม เราไม่ต้องว่าโอ้ยย้านเสียเปรียบบ่นั้นนี่บ่ต้องย้าน นั่นแหละที่ที่เดียวเราเราผิด เราก็ยอมรับผิดซะโดยดีนะคะ แล้วก็ขอโทษ โทรคุยกันขอโทษกัน แล้วก็เรื่องมันก็ได้จบเนาะ นั่นแหละ คุยดีกัน มันจะได้ถูกต้องให้กันถูกต้อง ใดๆผิดๆก็ได้ ย่าก็ดูอยู่นะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนเพิ่นก็ดี ดีเสมอต้นเสมอปลาย กับน้องๆทุกคน ที่พูดออกมา โอ้ย มีแต่ความดีๆทั้งนั้นบ่แม่นเพิ่นร้ายบ่แม่นเพิ่นด่า เพิ่นสอนเรา สอนเราไปในตัว ถ้าเราฟังให้ดีๆ แล้วก็ฟังให้ชัดๆ โอ้ จุดนี้เพิ่นบ่ได้ว่าให้เรานะ เพิ่นว่าสอนให้เราทางที่ดี เราก็ต้องไปคิด เก็บไปคิด แล้วก็ไปไตร่ตรอง โอ้ย ตรงนี้ถูกบ่ ตรงนี้ถูกบ่ นั่นแหละ ไตร่ตรองดูก่อน เพิ่นบ่ได้ร้าย เพิ่นบ่ได้ยะเราดอก เว้าให้เราทางที่ดี แต่เราก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงเรา เคลียร์กัน ตรงที่ปลายเหตุให้มันถูกต้อง ถ้าเราจะเป็นคนดีเป็นได้ลูกคนดีได้นะคะ นอกจากเราเออไม่ยอมพังใครเลย เราจะไปอยู่เดียว นั่นแหละคือว่ามันถลำลึกแล้ว ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว พร้อมจะ <laughs> ลงก้นเหวอันนั้นแหละ เนาะ <laughs> คนเราอะการจะทำดีอะไม่ไม่ยากหรอกลูก ไม่ถึงแบบไปวัดไปวานะคะ ทำดีกับพระในบ้านของเราก่อน ให้พระในบ้านเราอยู่ดีมีสุข ได้อยู่ได้กิน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ถึงเรามีเราก็แบ่งปัน เพื่อนๆฝูงๆเล็กๆน้อยๆหรือว่านมกล่องหนึ่งอะไรกล่องหนึ่งกับคนเปก็ถือว่าได้บุญแล้ว แล้วท่อมไปโดยไม่หวังอะไรนะคะ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนได้ไปก็ถือว่าสิ่งที่ดีแล้ว เรามีน้อยเราก็แบ่งสมน้อย นิดๆหน่อยๆกับการก็ว่าถือว่าทำบุญนะคะ ทำให้ทุกที่ทุกทาง <laughs> แล้วก็การที่ทำบุญ ก็คือว่าช่วยเหลือพระในบ้านเราก่อน เนาะ ให้อยู่ดีมีสุขนั่นแหละ ได้กินอิ่มนอนหลับก็คือว่าเป็นบุญใหญ่หลวงแล้วนะคะทุกคน ก่อนเราจะออกไปนอกบ้าน คือพระเพิ่นว่าแหละบุญคุณพ่อแม่นี่ใหญ่หลวงนัก มีอะไร <laughs> คนเราน่ะ ถ้าบำบัด บำบัดข้อนี้ได้นะคะ สอง พระในบ้าน สาม เพื่อนฝูง สี่ การช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ในนอกบ้านของเรา บำบัดสามสี่ข้อนี้ได้ โอ้ย ถึงว่าเราสิลำบากขนาดไหนเราก็มีอยู่มีกิน ถึงว่าเรายังไม่มีเงินมีทองก็ยังมีคนมาป้อนมายื่นให้ อันนั้นล่ะคือว่าที่การเราทำดี แล้วก็บุญคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนที่คอยประคับประคองเราช่วยเหลือเรามา อันนั้นล่ะคือว่าบุญที่เราทำนะคะ ถึงว่าเราไม่อยู่แล้วก็ยังเราไปแล้วก็บุญนั้นก็ตกไปถึงนั่นเรา ขอให้ทำดีๆไว้ ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องได้ดีนั่นแหละ สักวัน อย่าท้อนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ลูกๆหลานๆทุกท่านเหมือนกันเนาะ อย่าท้อ ท้อแล้วก็อย่าถอย ลุกขึ้นมา ต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ สักวันหนึ่งมันต้องมีสักวัน <laughs> อันนี้ย่าก็ไม่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อ เว้าให้ไปเป็นข้อคิดเนาะ ความรู้ก็เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าประสบการณ์ย่าผ่านมามัน มันเข้าข่ายแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> ทุกข์ยากยังไงมันก็ยังมีผู้หยิบผู้ยื่นช่วยเหลือเรา อันนั้นแหละคือว่า ความขยันหมั่นเพียร เก็บเล็กผสมน้อยไป ทนสู้ต่อไปนั่นแหละ สักวันหนึ่งต้องประสบความสำเร็จ เราจะยากจะจนยังไง เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆเตือนใจ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ลูกๆหลานๆทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดทุกผู้ทุกคนเด้อ น้องๆนุ่งๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะ